สวัสดีพี่น้องของลุงสม มื้อนี้ลุงสมสมุนไพรพาพี่พาน้องมาเบิง พืชสมุนไพรนี่คือใบบักกูดต้นบักกูดล่ะครับพี่น้อง ผักกูดผักหนาม นี่คือใบผักกูดครับพี่น้องไผบ่เคยเห็นมาเบิ่งนำกัน เป็นพืชสมุนไพร ให้คุณค่าทางโภชนาการ นี่ บำรุงอาหารบำรุงเลือด ดีนักแลล่ะครับพี่น้อง นี่คือต้นมะกรูด นะครับใบกูดใบหนาม พี่น้องก็คงฮู้จักครับนี่ สวยงามเป็นใบใหญ่แหละครับพี่น้องเป็นใบใหญ่ นะครับเป็นใบใหญ่นะครับเป็นใบน้อยๆจั่งใดคือว่าต้น กูดนะครับนี่ใบกูดนี่ใบเพิ่นจะเป็นกูดๆนะครับกินกิน ใบเพิ่นเป็นใบกูดๆใบกินกินพี่น้องนี่ ใบกูด คนไทยชอบเอามาลวกเก็บดอกยอดอ่อนๆล่ะครับพี่น้อง ยอดอ่อนๆแล้วก็เอาไปต้มเอาไปลวกจิ้ม น้ำพริกจิ้มแจ่วบ้านเราล่ะครับพี่น้อง เป็นยา บำรุงร่างกายถือว่าเป็นสมุนไพรเด้อครับพี่น้อง บำรุงร่างกาย แล้วก็ให้คุณค่าทางโภชนาการ พืชผักสีเขียวนี่คือใบกูด ผักกูดล่ะครับพี่น้อง นี่ ผักกูดผักกูดนี่ใบอ่อนๆแบบนี้แหละครับพี่น้องนี่ ใบอ่อนๆแล้วก็เอาไปลวกนะครับให้คุณค่าทางโภชนาการ บำรุงร่างกายนะครับนี่ สวยงามนะครับแล้วก็ให้คุณค่า ให้คุณค่าทางโภชนาการนี่ใบบักกูดใบกูดใบกูด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ลุงสมสมุนไพรมื้อนี้มานำเสนอ นะครับผักกูดผักหนามนะครับเป็นผักกูด ให้คุณค่าทางโภชนาการและเป็นสมุนไพร ดีนักแล ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณและสวัสดีครับ